นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ถ้าสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า รายการพอเพียงเพื่อเพียงพอกับมก.ยามเช้าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กราบไหว้สาคุณผู้ฟังทุกท่านครับต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารรอบหัวล้านนานี่เนาะ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ติดตามกันไปเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการ อาจจะเนี่ยอย่างจะได้ถูกลักถูกการนะครับ ก็ว่ากันไปครับบรรยากาศหลายเรื่องหลายอย่างนะครับสำคัญที่สุดก็ต้องมีสตินะครับปิกมาอยู่ที่ตัวเก่านะครับว่าเรามีหน้าที่อะไรอย่างนะครับต้อง ทำหน้าที่ตัวเก่าให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำรงชีวิตภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้สำคัญมากนะครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับเราต้องช่วยเหลือตัวเก่าก่อนจะไปรอให้คนอื่นมาช่วยนั้นบ่ถูกนะครับมันก็ เป็นไปตามวาระเป็นไปตามกลไกของสังคมเนาะ อะอย่างที่เกินตัวหรือว่าอย่างที่มันต้องการสนับสนุนช่วยเหลืออันนี้ก็ว่ากันไป แต่อย่างที่เราทำได้ เราก็เดินหน้าไปนะครับตามพันธกิจของเราหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับสังคม บ้านเมืองจะอยู่ได้เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเก่าให้ดีที่สุดรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็มีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ผ่านพ้นไปกับประเพณียิ่งใหญ่แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับและอันนึงก็คือว่าช่วงนี้แม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะแต่มีฝนมานะครับจากพายุที่เข้ามาเป็นรอบๆนะฮะผ่านมาแล้วคัมเมกีนะครับสุดสัปดาห์ ยังมีผล ต่อพื้นที่บ้านเฮาอยู่ตอนนี้คือมีฝนตกนะครับและมีแหมลูกนึงนะครับฟงซองนะครับนะฟงวองฟงซองนี่เนาะฟงวองนี่ก็ฮะ อันนี้อันนี้อาจจะบ่เข้ามาแต่ก็เนี่ยมีฝนเหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าใกล้ๆแล้วเป็นไดเพราะอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่นะครับ บ่แน่ใจเหมือนกันว่าฤดูหนาวปีนี้จะหนาวเอาแต่แต่เมื่อใดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ผ่านฤดูฝนมาแล้วประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเป็นเดือนละ แต่ก็ยังมีฝนเข้ามายังเราต้องระมัดระวังเรื่องของภัยธรรมชาติอยู่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับพี่น้องทางภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนตกหนักเหมือนกันเพิ่นว่านะครับเนาะ อ่าแล้วก็มวลน้ำเหนือก็เคลื่อนตัวไปทางอ่าภาคกลาง นะครับเขื่อนภูมิพล รอบ สิบสี่ สิบห้า ปีที่ มีระดับน้ำเกือบเต็ม และก็กำลังระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มวลน้ำนี้ก็จะไปเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ยังให้มีความเสี่ยงตัวเพราะฉะนั้นจัดการบริหารจัดการน้ำอย่าง เต็มที่นะครับเพื่อประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในพี่น้องประชาชนก็ต้องมีสติในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารตัวเองนะครับอย่าไปตื่นตระหนกเนาะบางทีบางอย่างนะมันหันอันอย่างน้อยไปเฮาเปิ้นอู้อย่างแต้มแต้มหูแชร์กันละบอกกันละนะมันตื่นตระหนกมากกว่าตระหนักนะครับอันนี้สำคัญทีเดียว อ่ะมาที่รายการของเราครับคุณฟังครับ งาน Money Expo ช่วง เจ็ด แปด เก้า ที่ผ่านมานะครับมี สิ่งที่เราอยากจะฟังวิสัยทัศน์ของผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับที่เปิ้นมาแล้วก็ได้ ปาฐกถาในช่วงของการเปิดเนาะ ก็นอกจากจะมาเปิดแล้วก็ได้ปาฐกถาว่า งานปีนี้ มีความมุ่งมั่นจะใดแล้วก็ อยากจะให้ เห็นว่ารัฐบาล เอาจริงเอาจังนะครับว่า เวลานี้ได้ทำอย่างพ่องในช่วงเวลาที่สั้นๆนะครับซึ่งคุณเบญจรงค์สุวรรณคีรีนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดในโอกาสนี้ก็ได้มาลงพื้นที่ดูแลเรื่อง บรรยากาศของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพัดตัวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นนักการเมืองคนรุ่นใหม่เป็นทายาทการเมืองจากเป็นลูกชายของคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับถ้าเราติดตามข่าวสารข้อมูลทางการเมืองมาก่อนก็จะพอจะหูห้องนะครับเนาะแต่อันนี้เป็นคนยุคใหม่คนนักบริหารยุคใหม่ซึ่งก็ดูวิสัยทัศน์แล้วก็ดีนะไปฟังวิสัยทัศน์ในการปาฐกถาในครั้งนี้หน่อยนะครับคุณฟังครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณวีรพงษ์ฤทธิ์รอดนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณไพโรจน์โล่สุนทร ประธาน จัดมหกรรมการเงิน Money Expo คุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์ ท่านผู้บริหารระดับสูงครับและของสถาบันการเงินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ ก่อนเริ่มต้นปาฐกถา กระผมในนามของรัฐบาลนะครับและในฐานะประสบนิกรชาวไทยจะขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนับเป็นการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงของปวงชนชาวไทย ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้กระผมเชื่อว่าภารกิจในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้ประชาชนมีความผาสุกร่มเย็น ทั่วไปคือการสืบสานพระราชปณิธานที่ดีที่สุดเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์พันปีหลวงทุกท่านครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มาเป็นประธานเปิดงาน Money Expo สองพันยี่สิบห้า เชียงใหม่ครั้งที่ ยี่สิบ และเป็นการเปิดมหกรรมการเงินส่งท้ายปีครั้งที่ แปด ด้วยนะครับภายใต้แนวคิด Resilient Wealth สร้างความมั่งคั่งแบบยืดหยุ่นต้องเรียนครับอย่างที่ทุกท่านทราบว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเจอความผันผวนในหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยจากต่างประเทศ Reciprocal Tariff เอง Geopolitics นะครับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งกับเพื่อนบ้านเรานะจะเห็นได้ว่าความผันผวนและความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอย่างตลอดเวลา เราเป็นประเทศเล็กแต่เป็นประเทศเปิดครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถสร้าง เกราะป้องกันภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนได้เนี่ยสุดท้ายต้องมีความยืดหยุ่นเข้ามาช่วยด้วยนะครับและ สถานการณ์ภายในประเทศเองก็ยังมีความเปราะบางค่อนข้างมากครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจ จากปัญหาภาระหนี้สินของภาคเอกชนที่ยังมีอยู่ปัญหาเรื่องของตัวการเข้าถึงสินเชื่อของ เอส เอ็ม อี ที่รัฐบาลพยายามแก้ไขผลักดันนะครับปัญหาเรื่องการออมทางเลือกในการลงทุนนะครับรวมไปถึงปัญหาเรื่องของการสร้าง อุตสาหกรรมใหม่ๆให้กับประเทศ ทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญครับ เราเคยมีอัตราดอกเบี้ยนโยบายเมื่อไม่นานนี้เองอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะครับโดยสถานการณ์ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้ ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมีการลดดอกเบี้ยเพื่อพยายามช่วยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับ อัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ต่ำทุนสำรองประเทศของเราเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องของการสามารถความสามารถในการรับความเสี่ยงของประเทศและความผันผวนเรายังมีไหมเรายังมีนะครับแต่ว่า ต้องเรียนว่า resilience เนี่ยมันมากกว่าเป็นในระดับประเทศนะครับมันต้องลงมาถึงในระดับครัวเรือนเพื่อสามารถสร้างความปรับตัวให้รับมือการฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วและผ่านสถานการณ์ที่เราคาดเดาได้ยากจริงๆนะครับจากนี้ไปในอนาคตต้องเรียนครับ รัฐบาลได้มีความพยายามในการผลักดันหลายๆมาตรการออกมาในช่วงนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับผมมาตั้งแต่เมื่อวานก็มีโอกาสได้ได้ไปลองพูดคุยกับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนที่ เป็นผู้ได้ได้การเข้าร่วมกับโครงการไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง plus หรือตัวบัตรสวัสดิการนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าอย่างน้อยภายในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆมาตรการน่าจะออกมาช่วยในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้นะครับล่าสุดทาง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับของกระทรวงการคลังได้มีการประเมินผลกระทบที่ มาตรการที่ออกมาว่าสามารถช่วยเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนก็เชื่อว่าในไตรมาสสี่เนี่ยจากที่ก่อนรัฐบาลเข้ามาเชื่อว่าเศรษฐกิจจะโตได้เพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เชื่อว่าในไตรมาสสี่เราอาจจะเห็นเศรษฐกิจโตได้ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปีนี้ทั้งปีเศรษฐกิจอาจจะขยายตัวได้ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามครับโจทย์เศรษฐกิจยังมีความท้าทายหลายด้านนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาษีของสหรัฐที่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาอยู่ยังไม่สิ้นสุดนะครับและยังมีหลายข้อตกลงที่ต้องหารือร่วมกับทางภาคเอกชนแล้วก็ทางของสหรัฐอเมริกา เรื่องของทิศทางความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยครับที่ยังเกิดขึ้นนะครับเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของระดับหนี้ครัวเรือนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วรวมถึงเรื่องของการย้ายฐานผลิตนะครับและการไหลเข้าของสินค้านะครับที่เข้ามาแข่งขันและส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยนะในประเทศนะเมื่อวานนี้ก็ได้รับฟังนอกจากสินค้าแล้วภาคบริการเองก็เช่นกันในเชียงใหม่ก็เข้าใจว่ามี การแข่งขันนะครับจากต่างชาติที่เข้ามาทำในธุรกิจบริการ ต้องเรียนว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามผลักดันมาตลอดใน Quick Big Win ครับห้าเสาหลักหนึ่งฐานรากไม่ว่าจะเป็นเสาที่หนึ่งเรื่องการผลักดันผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้มีประชากรประชาชนที่เข้ารับ ตัวโครงการนี้แล้วกว่า สิบสาม ล้านรายนะครับแล้วก็เป็นเงินกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ในโครงการคนละครึ่ง plus ครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็มี ประชาชนเข้าร่วมกว่า ยี่สิบ ล้านคนแล้วนะครับแล้วก็มียอดใช้จ่ายนะครับในระบบเกือบ สองหมื่น ล้านบาทนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับมีร้านค้าเข้าร่วมเกือบ เก้าแสน รายแล้วแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกครับที่เราเปิดเรื่องของ Food Delivery นะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันของโครงการคนละครึ่งที่เราเอา Food Delivery Platform เข้ามาช่วยเหลือกับผู้ประกอบการนะครับซึ่งนอกจากจะเพิ่มช่องทางในการขายแล้วสิ่งที่เราคาดหวังก็เป็นการ upskill ผู้ประกอบการของเรา เอส เอ็ม อี ให้คุ้นเคยกับการใช้ช่องทางดิจิทัลมากขึ้นนะครับซึ่งมาตรการนี้เองก็เชื่อว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ครอบคลุมในทุกจังหวัดนะ นอกจากนั้นครับอ๋อขออภัยครับ ผมลืมบอกไปว่ามีมาตรการเรื่องของกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศด้วยนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ front load นะเมื่อวานก็มีโอกาสได้หารือกับหน่วยงาน ในพื้นที่นะครับก็ก็เร่งการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้เงินเข้าถึงระบบเศรษฐกิจอย่าง ทั่วถึงและมีการกระจายตัวในทุกพื้นที่ เมื่อจันทร์ที่ผ่านมาครับ ได้มีการ อนุมัติเรื่องของโครงการ ลดหนี้ลดภาระให้กับประชาชนนะครับตัวนี้เราเล็งเห็นครับเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เรื้อรัง นะครับที่เป็นตัวหน่วงเรื่องของการบริโภคของประชาชนนะครับแล้วก็เป็นภาระเป็นการสร้างความเครียดให้กับหลายๆครัวเรือนจึงมีการอนุมัติเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ มาตรการ แก้ไขหนี้นะครับก็มีทางบริษัทสินทรัพย์เข้ามาร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นของของทางแบมวันนี้ก็เห็นทาง ซี อี โอ เข้ามาร่วมด้วยทางแซมนะครับเข้ามาให้ความร่วมมือในการแก้ไขหนี้ในตัวนี้นะครับ ซึ่งจะครอบคลุมลูกหนี้กว่า สองจุดสี่ ล้านบัญชีนะครับหรือเป็นลูกหนี้ประมาณสองล้านคนนะครับวงเงินหนี้ที่ทำได้ในเฟสแรกเนี่ยประมาณ หกหมื่น ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งตัวนี้ครับนอกจากจะเป็นการแก้ไขหนี้ให้กับลูกหนี้แล้วเนี่ยเรายังมองทะลุไปถึงว่าเราอยากจะให้ลูกหนี้เหล่านี้สุดท้ายสามารถปรับปรุงสถานะตัวเองและกลับคืนเข้าสู่ระบบสินเชื่อตามปกติได้หลังจากที่ผ่านโครงการนี้นะ เสาที่สามครับเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะครับต้องเรียนว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นปัญหาที่เราเจอทุกปีเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาครับในระบบธนาคารมีสภาพคล่องเหลือเยอะมากแต่ด้วยความเสี่ยงที่สูงเนี่ยไม่สามารถปล่อยกู้ให้สภาพคล่องเหล่านี้ไปถึง เอส เอ็ม อี ได้เพราะฉะนั้นเรากำลังผลักดันมาตรการแพ็กเกจใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ำประกันความเสี่ยงตัว soft loan นะครับรวมถึงมาตรการภาษีนะสร้างแรงจูงใจให้กับโครงการพี่ช่วยน้องนะเพื่อให้ ไม่ใช่แค่ ธุรกิจใหญ่ สามารถรอดได้เพียงอย่างเดียวแต่ธุรกิจใหญ่สามารถเข้ามาช่วยเหลือกับ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ใน supply chain ของตัวเองได้ เสาที่สี่ครับเป็นเสาที่สำคัญแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งสำหรับงานวันนี้เป็นเรื่องของการออมภาคประชาชน นะ ประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุครับเราทราบดีแต่ต้องเรียนว่าเครื่องมือทางการออมของเราเนี่ยยังต้องมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วครับเรื่องของ การจูงใจให้คนออมนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีครับ ในฐานรากเรามองว่าเรื่องของการเอาสลากออมสลาก กินแบ่งเข้ามาช่วยนะครับให้กับประชาชนได้เริ่มต้นการออมแม้เป็นก้อนเล็กๆแต่ก็เป็นตัวที่เริ่มสร้างวินัยและเริ่มสร้างผลลัพธ์ในการออมที่น่าจะมีประสิทธิภาพได้ดีเรามีเรื่องของการเพิ่มช่องทางนะครับการออกพันธบัตรเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงมากขึ้น นะเพื่อแล้วก็ออกบ่อยขึ้นนะครับจากที่เมื่อก่อนออกทีต้องต้องต่อคิวยาวอย่างนี้เราก็คิดว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการออมมากขึ้นรวมถึงก้าวไปถึงทางฝั่งตลาดทุนด้วยที่เราพยายามปลดล็อกหรือ deregulate ในบางส่วนเพื่อให้เงินทุนสามารถไหลเข้าสู่ตลาดทุนได้มากขึ้นช่วยให้สร้างสภาพคล่องแล้วผลตอบแทนที่ดีขึ้นรวมทั้งมาตรการที่เรากำลังทำกับ บี โอ ไอ ครับที่จะเอาบริษัทที่ได้รับ บัตรการลงทุนของ บี โอ ไอ เป็นบริษัทชั้นนำข้ามชาติเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงและเป็นบริษัทของอุตสาหกรรมใหม่เข้าไป list ในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นพวกนี้ครับเราก็เชื่อว่าเป็นส่วนที่จะเพิ่มการพัฒนาตลาดทุนแล้วก็เพิ่มช่องทางเลือกทางการออมให้กับภาคประชาชนมากขึ้นท้ายสุดครับต้องเรียนว่าแม้รัฐบาลมีเวลาอยู่เพียงสั้นๆเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเจอกันเดือนที่แล้วผมจะบอกสี่เดือนเจอกันตอนนี้ผมจะบอกเหลือสองเดือนครึ่งนะครับที่รัฐบาลสามารถทำงานได้นะครับตามที่ท่านนายกได้วางไทม์ไลน์ไว้เสาสุดท้ายคือการสร้างอุตสาหกรรมอนาคต เรามีเวลาสั้นมากครับ ที่ต้องทำเรื่องของการกระตุ้นสั้นให้ได้ผลยาวแล้วก็กระจายตัวอย่างไรก็ตามเราก็เชื่อว่าเราต้องสร้างเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมสมัยใหม่ระยะยาวให้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการผลักดันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้กลไกกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่นะครับเพื่อเข้าไปร่วมทุนให้แกรนต์กับทางผู้ประกอบการที่ รวมถึง เอส เอ็ม อี ด้วยที่มีศักยภาพที่ดีเรากำลังพูดถึงการผลักดันเรื่องของมาตรการ อี วี นะครับที่จะเข้าบอร์ด อี วี เร็วๆนี้เราพูดถึงตัวแผน Semiconductor นะครับเราพูดถึงเรื่องของการสร้าง Data Center ที่ต้องมีการปลดล็อกเรื่องพลังงานในพื้นที่ อี อี ซี ให้อุตสาหกรรม Data Center ได้มีการลงทุนแล้วก็สร้างอุตสาหกรรมระบบนิเวศดิจิทัลให้กับประเทศมากขึ้นฉะนั้นพวกนี้เป็นความตั้งใจที่เราจะทำให้เกิดขึ้น นะครับที่จะทำให้เกิดขึ้นก่อนวันยุบสภานะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่า โจทย์ที่เราต้องทำเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่เราต้องทำเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนนะครับจากไม่ว่าจะเป็นทางพี่ๆสื่อมวลชนทาง private sector ทางอุตสาหกรรมการเงินการธนาคารทั้งนั้นนะครับในการช่วยทั้งภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรมท้ายสุดครับ ทุกมาตรการที่เราออกมาเนี่ยครับวินัยทางการเงินการคลังเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท่านรองนายกให้ความสำคัญเสมอในทุกมาตรการที่เสนอเข้าไปในครม.เศรษฐกิจจะต้องมีการประเมินความคุ้มค่าทางการคลังในการใช้ นะเพราะฉะนั้น นอกจากที่ใช้ในรัฐบาลนี้แล้วเราก็หวังว่า framework นะครับ fiscal framework หรือ กรอบการบริหารการใช้เงินทางการคลังเนี่ยจะเป็นกรอบที่สามารถใช้ได้ในรัฐบาลต่อๆไปด้วยเพื่อที่ว่าเราจะสามารถ ใช้เงินทางการคลังเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตรงกับเป้าหมายคุ้มค่าลดความเหลื่อมล้ำในสังคมแล้วก็ให้ประเทศไทยสามารถเติบโตได้ภายใต้ทรัพยากรทางการคลังที่เรามีอย่างจำกัด ท้ายสุดนี้ครับต้องเรียนทุกท่านครับว่า อย่างที่ผมเรียนแล้วครับวันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมนะครับเรื่องของการเปิดงานในงาน Money Expo ในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในช่องทางสำคัญครับที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงทางเลือกในการกู้นะครับทางเลือกในการออมนะแล้วก็ช่วยในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับผมขอถือโอกาสแสดงความชื่นชมนะครับคณะผู้จัดงานมหกรรมนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นทุกปีและผมก็มีโอกาสได้มาเริ่มทุกปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในทุกภูมิภาคนะก็จะเห็นได้ว่าทุกปีได้รับเสียงตอบรับมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อครู่ก็ก็ได้เรียนทางคุณสันติว่าเมื่อก่อนเราต้องเปิดงานกันชั้นล่างเดี๋ยวนี้ต้องเปิดชั้นบนเพราะชั้นล่างมีบูธตั้งหมดแล้วนะครับก็ขอบคุณสถาบันการเงินนะครับทั้งของเอกชนและภาครัฐที่เข้ามาร่วมงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์บริษัทประกันชีวิตบริษัทประกันวินาศภัยบริษัทหลักทรัพย์กองทุนแล้วก็เครือข่ายของธนาคารต่างๆรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้และก็ขอให้การจัดงานมหกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ของท่านที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับขอบคุณ
นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เผยว่าได้ทำหนังสือแจ้งเตือนทุกอำเภอองค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานเกี่ยวข้องโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อเตรียมความพร้อมติดตามข้อมูลข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือในการเฝ้าระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักฝนสะสมจากอิทธิพลของพายุคามากีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีพายุโตยมาแหมลูกหนึ่งซึ่งระยะนี้อาจจะทำให้เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนและมีฝนตกอย่างต่อเนื่องและอาจจะมีฝนสะสมย่าให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติฉับพลันได้บ่ว่าจะเป็นน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังดินสไลด์ซึ่งเป็นความเสี่ยงโดยเฉพาะจุดที่ซ้ำซากจำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดแม้ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแต่พายุยังมีอิทธิพลเข้ามาในพื้นที่ก็จำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดรวมถึงการบริหารจัดการน้ำในระบบชลประทานที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าการกักเก็บของน้ำในเขื่อนต่างๆบ่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กมีปริมาณน้ำที่นักเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบันและสามารถการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมอบหมายนายโยธินประสงค์ความดีเป็นประธานเปิดสัมมนาวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลกในเรื่องของ City in Nature for Climate Change ธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารจากส่วนกลางไปแห่งระดับหนึ่งทั้งนี้มีนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการสัมมนาดังกล่าวโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวแทนของจังหวัดต่างๆเจ็ดสิบหกจังหวัดเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกันโอกาสนี้ในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนทางจังหวัดก็ได้มีการสัมมนาในหัวข้อ City in Nature for Climate Change ธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของ สภาพภูมิอากาศโดยก่อนนั้นทุกคนก็ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งได้มีการจัดนิทรรศการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบผังเมืองให้ความเข้าใจความรู้ให้กับประชาชนและผู้ที่สนใจทั้งนี้ในโอกาสการจัดสัมมนาเชิงวิชาการในวันผังเมืองโลกถือว่าเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกมีทีมวิทยากรที่ให้องค์ความรู้ต่างๆมาสร้างองค์ความรู้ที่ดีให้กับประชาชนในได้การได้รับความรู้ความเข้าใจรวมไปถึงแนวคิดการจัดทำผังผังเมืองรวมในอนาคตเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนนั้นมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบมีบทบาทสำคัญในการเป็นกลไกในการขับเคลื่อนพัฒนาระบบผังเมืองของประเทศและเมืองให้มีความเหมาะสมเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนที่จะเป็นการต่อยอดสู่การพัฒนาที่เกิดความสมดุลในเมือง ที่สถานการณ์จังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินชัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประชุมคณะกรรมการจัดงานบนเวทีกลางในงานสักการะพระจามเทวีและงานฤดูหนาวของลำพูนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมกันที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องของรูปแบบของการจัดกิจกรรมบนเวทีกลางการจัดงานเรื่องของงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวปีนี้เพื่อสอดคล้องกับช่วงเวลาการแสดงความอาลัยตามแนวทางการจัดกิจกรรมประเพณีในช่วงแห่งการแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและก็ตามกิจกรรมประเพณีต่างๆยังสามารถจัดเป็นปกติปรับรูปแบบให้เกิดความเหมาะสมในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆพร้อมทั้งได้เพิ่มเรื่องของการแสดงความอาลัยในการลงนามให้กับพี่น้องประชาชนการร่วมกิจกรรมสำคัญอื่นๆการยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยการจุดเทียนแสดงความอาลัยและการสวดมนต์ถวายเป็นพระกุศลเฉลิมพระเกียรติในการจัดงานต่างๆการจัดเทศกาลเสริมขึ้นมาและเวทีเสวนาว่าด้วยพระราชกรณียกิจที่ต่อยอดถึงศิลปวัฒนธรรมไทยและอื่นๆการสาธิตทางวัฒนธรรมการประดิษฐ์โบไว้อาลัยการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์การร้อยมาลัยการปรุงน้ำอบเครื่องน้ำหอมเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของวิถีวัฒนธรรมพิจารณาให้เกิดความเหมาะสมในการแสดงหลีกเลี่ยงการแสดงมหรสพรื่นเริงต่างๆลักษณะที่เกิดความเหมาะสมในเรื่องของการแต่งกายและอื่นๆพร้อมทั้งขอความร่วมมือทุกหน่วยที่ได้ร่วมนี้และหลีกเลี่ยงการสวมชุดที่บ่เหมาะสมหรือการแสดงหรือการนิทรรศการต่างๆที่บ่มีความเหมาะสมในช่วงเวลาดังกล่าวให้เป็นทิศทางเดียวกัน นางสาวอรพินพัฒน์ผามคลังจังหวัดลำปางเผยว่ายอดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสของจังหวัดลำปางในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนพบว่ามียอดใช้จ่ายเกินหกสิบล้านบาทยอดสูงสุดอยู่ที่สินค้าธงฟ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมดรองลงมาจะเป็นเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มและร้านค้าทั่วไปโดยคาดว่ายอดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสในช่วงวันหยุดน่าจะมียอดสูงกว่าวันปกติโดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสข้อมูลณสามสิบเอ็ดตุลาคมของลำปางมีทั้งหมด แปด พันสี่ร้อยห้าสิบ ร้าน แบ่งเป็นผู้ประกอบการนิติบุคคลขนาดเล็กหรือ Micro เอส เอ็ม อี หก ร้าน ร้านบุคคลธรรมดาทั่วไป แปดพันสามร้อยห้าสิบห้า ร้าน และอื่นๆ แปดสิบเก้า ร้าน มีร้านค้าใหม่ที่ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินเข้ามา หกพันหกร้อยสี่สิบสอง ร้าน และจำนวนผู้ประกอบการที่ได้รับการอนุมัติผ่านช่องทางของมหาดไทย ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ร้านค้า ทางนี้คลังจังหวัดลำปางเชิญชวนผู้ประกอบการที่ยังสนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจนกว่ากระทรวงการคลังจะปิดการรับสมัครภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีนี้ และย้ำเตือนว่าร้านค้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนี้ให้จำหน่ายสินค้าในราคาเดียวกันทั้งกรณีชำระด้วยเงินสดและผ่านสิทธิ์คนละครึ่ง หากผู้ใดฝ่าฝืนกำหนดราคาที่บ่เหมาะสมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกัน นายภูธนาชมพูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในการประชุมชี้แจงประชาสัมพันธ์การใช้โปรแกรมเหมือใจกูที่ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาและหน่วยงานเกี่ยวข้องได้มีการจัดขึ้นเพื่อที่จะเผยแพร่และแนะนำในการใช้โปรแกรมดังกล่าวเพื่อเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลบน WeChat ที่พัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวจีนในการท่องเที่ยวในประเทศไทยครอบคลุม หกสิบหก เมืองหลักและเมืองรองทั่วประเทศ โปรแกรมดังกล่าวช่วยให้ผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวเช่นร้านอาหารร้านคาเฟ่โรงแรมสปาสถานบันเทิงสามารถเข้าร่วมโครงการพาร์ทเนอร์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมทั้งสามารถโปรโมทธุรกิจผ่านแอปพลิเคชันยอดนิยมของจีนเสี่ยวหงชูที่มีผู้ใช้กว่า สามร้อย ล้านคนต่อวันแปลเมนูและข้อมูลบริการเป็นภาษาจีนเพื่อสื่อสารการท่องเที่ยวได้สะดวกรองรับการชำระเงินผ่าน WeChat Pay เพื่อความสะดวกในการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวชาวจีนโครงการนี้จะเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในด้านการตลาดดิจิทัลให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ตอบรับแนวโน้มของการท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาในยุคใหม่และสนับสนุนเป้าหมายของจังหวัดในการยกระดับเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับป้ากันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมกตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต